ສະບາຍດີ
โดยสบายดีเนาะ ชื่อว่าแนวใด
ຊື່ຈີນ
สาวจีน โอ้เป็นชื่อติเนาะ <laughs> คือสาวจีนอายุได้จักปีแล้ว
19
19 ปีเป็นรุ่นน้องเนาะทุกคน แล้วบัดนี้น้องละออกมาเปิดใจแล้วนี่ก็คือเปิดใจหาคนคุยก่อนบ่หรือว่าเปิดใจหาคู่ชีวิต
หา ทั้งสองอย่างเลย แล้วก็หา
หรือว่าทางน้องนี่สะดวกไปอยู่นำเพิ่น
สะดวกไปอยู่
โอ้ถือว่าบ่น้องละเนาะเปิดใจมาแนวนี้ก็มีสเปคที่ว่าตั้งไว้อยู่บ่
พาไปอยู่แล้วเนาะ
อยากได้หนุ่มๆแบบใด
ก็ อยากได้คนที่เข้าใจ
รูปร่างหน้าตานี่เด้อจ้ะ
ก็มักคนสูง
คนสูงเนาะ สบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็เดินทาง มาหาสาวโสดอีกแล้วทุกคนเลยซึ่งว่าสาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวโสดคนใหม่เป็นสาวโสดหน้าใหม่สำหรับช่องของสาวบุนเปี่ยงเนาะซึ่งว่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักน้องเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่าทาง FC ของสาวบุนเปี่ยง อาจจะยังบ่ฮู้จักน้องเพิ่นดอกเนาะเพราะว่าสาวบุนเปี่ยงเองก็ยังบ่ทันรู้จักเพิ่น <laughs> แม้แต่ชื่อก็ยังบ่ทันฮู้เนาะทุกคนเนาะฮู้แต่ว่าเป็นสาวโสดเปิดใจทุกคนเลยตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนที่ว่าอยู่ต่อหน้านี้ก็เป็นเฮือนเป็นซานของน้องเพิ่นเด้อทุกคนเด้อเป็นเฮือนของสาวโสดที่ว่าเปิดใจเนาะทุกคนเนาะก็โอเคเป็นแนวใดก็ขออนุญาตเข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าเข้าไปสอบถามเนาะประวัติความเป็นไปเป็นมาข้อมูลส่วนตัวหรือว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเนาะทุกคนเนาะ เป็นแนวใดจึงออกมาเปิดใจประมาณนี้เนาะทุกคน ค่ะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้สาวบุญเปียง นี่เด้อทุกคนเด้อโดยสบายด
สบายดี
ี โดยสบายดีสาวโสดเนาะทุกคน
โดย โดย
ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตถามทางสาวโสดของเราก่อนเนาะชื่อว่าแนวใด
ຊື່จีน
สาวจีน โอ้เป็นชื่อติเนาะ <laughs> หรือว่าเป็นลูกครึ่งบ่
บ่
<coughs> พ่อก็ลาวแม่ก็ลาวนี้ คือสาวจีนอายุได้จักปีแล้ว
19
19 ปีเป็นรุ่นน้องเนาะทุกคน ปัจจุบันหายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่น้องละ
บ่ ออกแล้ว
เรียนจบห้องใดแล้ว
ม.4
โอ้ม.4 แล้วเนาะ
โดย
<laughs> เรียนจบแต่โดนละบ่หรือว่าใด
ก็ปีเกือบ2 ปี
หลังจากที่ว่าเรียนจบ มาแล้วนี่น้องละเฮ็ดหยังแหน่
ก็เบิ่งน้อง
แบบเวียกเฮ็ดงานทำนี่เราบ่ได้เฮ็ดบ่
โดยแบบแม่บอกให้เบิ่งน้องหั้นนะ ก็ต้องเบิ่ง
เวียกทางน้องก็มีแต่เท่านั้นเพิ่นยังบ่ให้ออกจากบ้านแม่นบ่ <laughs> เพิ่นยังเป็นห่วงประจักเนาะ
โดยเพิ่นก็คือเอาน้องซอยหั้นแหละเนาะ
โดย
คือทางน้องก็ยังบ่เคยไปไทยเนาะ เรียนจบมาแล้วก็อยู่แต่เฮือนเนาะเอาน้อง เออ ก็คิดแบบว่าอยากไปหาเงินหาคำอยู่บ่น้องล่ะ
โดย แต่ว่าแม่บอกให้เบิ่งน้องแล้วก็เบิ่งพ่อเฒ่านำ
คือแม่กับพ่อเพิ่นไปไสซะ
พ่อแม่หย่ากัน
โอ้เออเพิ่นแยกทางกันแล้วเนาะ
แต่น้องอยู่เฮือนนี่อยู่กับพี่เลิฟบัดนี้
อยู่กับพ่อเฒ่าแล้วก็น้องแล้วก็ เพื่อนใกล้ๆก็น้าสาวเบิ่งนำ
อืม แต่แม่เพิ่นไม่อยู่บ่
แม่เราไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
แม่เพิ่นไปไทยแล้วเนาะ
โดย
ก็เลยต้องอันเบิ่งน้อง น้องแท้ๆเฮานี่ล่ะวะ มีกันอยู่จักคนซะน้องล่ะ
น้องเรามีสองคน
รวมทั้งเจ้าเป็นสาม
โดย
<laughs> เพิ่นแยกทางกันตั้งแต่เจ้ายังน้อยเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
แยกกันได้ประมาณ2-3 ปีแล้ว
โอ้โดนเติบเลยเนาะ คนที่เป็นเสาหลักของเฮือนนี่ก็มีแต่แม่คนเดียวแม่นบ่ตอนนี้
โดย
ห้องมาแม่น้องเพิ่น ต้องได้ดูแลน้องๆและก็พ่อเฒ่าอีกเนาะ
โดย
แต่ละเดือนนี่แม่ฝากเงินให้แม่นบ่
โดย พากันซื้อข้าวแล้วก็ซื้อของกิน
ซื้อแนวอยู่แนวกินนะ
โดย
แม่เพิ่นเป็นคนดูแลเบิดเนาะ แล้ววันนี้ทางน้องออกมาเปิดใจนี่ แม่เพิ่นฮู้อยู่บ่
ฮู้
บอกเพิ่นแล้วบ่
โดย
ยันว่าเพิ่นมีฮู้เนาะ
เพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่
อืม บ่ได้ว่าหยัง
แต่ว่าที่ผ่านมานี่น้องหลาเคยมีแบบว่า ผู้บ่าวหรือว่ามีแฟนอยู่บ่
เคย
เป็นแนวใดแบบการคบหากันได้โดนอยู่บ่
ก็แบบ ก็บ่ดีปานใด
ฮอดบ่อัน4-5 เดือนคบกัน
ก็ฮอดอยู่
แล้วบัดนี้หาคือคุยกันบ่ลงโตแล้วก็ จบกันบ่
โดย
โสดมาได้จักเดือนจักปีแล้วปัจจุบัน
ก็ปีหนึ่ง
<laughs> โดนพอสมควรเนาะ <coughs> เป็นได้ใดในระยะเวลาที่ว่าเฮาโสดเนาะบ่มีแบบผู้บ่าวทักเข้ามาคุยบ่
ก็มีบางคนแต่บ่ค่อยตอบ
อืม
<laughs> ส่วนหลายนี่สิอยู่ทางบ้านเฮานี่บ่ ต่างประเทศนี่มีบ่ทักเข้ามาเล่นนำ
ก็มีประเทศไทย
อืม แล้วบัดนี้น้องละออกมาเปิดใจแนวนี้ก็คือเปิดใจหาคนคุยก่อนบ่หรือว่าเปิดใจหาคู่ชีวิต
หา ทั้งสองอย่างเลย แล้วก็หาคน
อืม
ช่วยเหลือแบบซื้อข้าวนำ
อื
อืม
มอืมอืม เป็นทั้งเคสช่วยเหลือแล้วก็เปิดใจนำเนาะ
หาคู่หน่อยเนาะ
หาคู่ครองนำ
หา
คือถ้าว่าเราแบบพ้อคนที่แบบคุยถูกใจแล้วเนาะ บัดนี้ค่ะ <coughs> สิเฮ็ดแนวใดแบบ ถ้าแต่งกันแล้วต้องให้เพิ่นมาอยู่นำบ่ หรือว่าทางน้องนี่สะดวกไปอยู่นำเพิ่น
ไป สะดวกไปอยู่
โอ้ถือว่าบ่ได้มีปัญหาบ่
ถ้าไปอยู่แล้วน้องได้จ้ะบัดนี้
น้องก็บางที ก็ต้องใหญ่ก่อนแหละ เพิ่นจึงคิดได้
อืม
<laughs> ยันว่าเอาน้องไปนำ
<laughs> น้องจักปีแล้วแต่ละคนตอนนี้จ้ะ
คนหนึ่ง13คนหนึ่งก็5 ปี
อืม
อืม
อีกปีสองปีนี้ผู้นั้นก็อาจจะใหญ่แล้วเนาะ
โดย
ผู้13นั่นเด้ทุกคน
ก็ต้องขึ้นไป14 15เนาะ
เพิ่นเรียนเบิดสองคนเลยบ่
โดย
ป๊าดโตแม่เก่งอีหลีเนาะ เพิ่นแบบบุกบืนขนาดเลยทุกคนส่งเสริมลูกเพิ่นเรียน
โดย
เบิดสองคนเลยเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเปิดใจมานี่ได้จักมื้อแล้วน้องละ
ได้ประมาณ4-5 มื้อ
เป็นแนวใดทางช่องเพิ่นได้ส่งหนุ่มๆให้คุยอยู่บ่
ก็ได้อยู่
แต่ละคนเป็นแนวใดคุยม่วนอยู่บ่
<laughs> ก็ม่วนอยู่
อืม และทางน้องละเนาะเปิดใจมาแนวนี้ก็มีสเปคที่ว่าตั้งไว้อยู่บ่ อยากได้หนุ่มๆแบบใด
ก็ อยากได้คนที่เข้าใจ
อืม รูปร่างหน้าตานี่เด้อจ้ะ
ก็มักคนสูง
คนสูงเนาะ
โดย
สูงอย่างเดียวบ่หรือว่าต้องขาวจั่งใด
สูงอย่างเดียว
เอามักคนที่สูงกว่าน้องเนาะ บัดอายุบัดนี้จำกัดอยู่บ่
จำกัดอยู่
เอาจักปีขึ้นไป
เอา
หนุ่ม
30
หนุ่มๆอะ30 ปี
ขึ้นไปก็ได้
อ๋อ <laughs> อลีนี่น้องละรับได้แท้บ่ อืม
จักหน่อยเพิ่นเจ็บมาเพิ่นว่ามีตอบเพิ่นแน่เนาะ <laughs> โดย
อย่ามาเว้าเอาใจเพิ่นเนาะ อันนั้นก็เป็นความต้องการของน้องเพิ่น เป็นอะไรจึงมักคนที่ใหญ่กว่าเรา
เขาเข้าใจหลายกว่าคนอายุเท่ากัน
อืม
อืม
อืมอืม มักคนที่ว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำเนาะ โอ้ แล้วคนที่สิเข้ามานี่ต้องแบบว่านิสัยใจคอเป็นประมาณใด
ก็ นิสัย ดีแล้วก็เอาใจ
เอาใจเก่งบ่
โดย
<laughs> โดย แล้วมื้อนี้ก็คืออยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เฮาเฮ็ดหยังแหน่ชีวิตประจำวันนอกจากเอาน้องแล้ว
ก็เฮ็ดเวียกเรือน
อืม เวียกเฮือนเวียกซานกับข้าวกับน้ำนี่เป็นเบิดบ่
โดย
ทางน้องบ่เป็นคนแบบว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยให้น้องแล้วก็ให้พ่อเฒ่า
ก็เฮ็ดช่วยน้าสาวแล้วก็เอามาให้น้องคือกัน
โอ้ไปเฮ็ดอยู่เฮือนน้าสาว
โดย
แล้วก็แบ่งเอาเนาะ นอกจากน้าสาวแล้วก็ มีไผแหน่ที่แบบว่าเฮาปรึกษาหรือว่า ไปเล่นนำได้
ก็มีแต่หมู่
<laughs> เป็นแนวใดม่วนอยู่บ่แต่ละมื้อกะ หรือว่าเหงา
ก็บ่ม่วนปานใด นั่งแต่อยู่ในเรือน
<laughs> เหงาเนาะ <laughs> หมู่คู่ก็บ่ได้มาเล่น
เขาก็แบบไปโรงเรียนหั้นนะ
โอ้ยังเรียนบ่จบเนาะ
อืม แต่น้องเราก็ออกวางปีแล้วนี่บ่ อืมคิดว่าออกโดนแล้วเนาะ
โดย ก็มีแต่ว่าฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาก็ เพิ่นมักคนที่ใหญ่กว่าเนาะ
โดย
มักคนที่ว่าเป็นผู้นำ เพราะว่าต้องการความอบอุ่นบ่
โดย
<laughs> เป็นได้น้องล่ะคือแบบเศร้าตลอดเวลาหรือว่าเป็นสไตล์
เป็นปกติ
ปกติบ่ อย่าเรามีแนวที่แบบต้องคิดตลอดเวลา
ก็คิดบางเรื่อง
อืมครอบครัวเรือนชานนี่เป็นประมาณใดน้องล่ะ ฐานะนี่ปานกลาง
ก็ จักสิว่าแนวใด
พออยู่พอกินอยู่บ่
ก็พออยู่พอกินอยู่
อืม
แต่แบบบ่มีหน้าหรือว่า เรือนนี่ก็ เฮ็ดตอนพ่อยังอยู่ บัดนี้พ่อไปแล้วก็มันก็ยังบ่แล้ว
อืม
อืม
นาก็บ่มี โอ้มีแต่เรือนหลังเดียวนี่บ่
โดย
ที่ว่าพ่อเพิ่นปะไว้ให้ลูก อืม เรือนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนำกันกับแม่เนาะ
โดย
อืม แต่ว่าทางเพิ่นไปแล้วนี่ก็คือทางน้องหลานี่เข้าใจเพิ่นอยู่บ่
โดย เข้าใจ
<laughs> เพิ่นก็ได้โทรมาหลิ้นมาหยังนำเจ้าอยู่บ่
ก็โทรมาหลิ้นบางเทื่อ
อืม
เพิ่นได้มาหาเราเดินบ่ซะ
เลาก็แบบสิไปหาเงินแล้ว
อืม
อืม
พ่อก็
เพิ่นหย่ากันแต่โดนแล้ว
2-3 ปี เลาก็
อืม
หามีเมียใหม่ละ
อื
อืม
ม
แต่ทางแม่นี่บ่ทันมี ผัวใหม่บ่
โดย
อืม แต่ทางน้องนี่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองอยู่บ่
มีอยู่แต่ว่ามันก็หลายปีแล้วมันก็บ่ค่อยเด้งปานใด
อืมเล่นหยังแหน่ในโทรศัพท์เฟซ LINE เล่นอยู่บ่
เล่นแต่เฟซ LINE มันโหลดบ่ได้
โอ้ LINE โหลดบ่ได้พื้นที่บ่หลายสิ โหลดแล้วมันเด้งออกบ่ <laughs> ความจำมันบ่ค่อยหลายก็อาจจะโหลดบ่ได้เนาะ
โดย
มันหลายปีแล้ว
ก็มีแต่โทรทางเบอร์หั้นแหละเนาะที่สะดวกที่สุดหั้นนะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ไม่ได้ลิ้นหลายว่าง่ายๆก็
นี่ก็คือเล่นแต่ Facebook เนาะเฮาก็สิแจกเป็น Facebook เอาว่าซั่นซะ
โดย
น้องเพิ่นนี่ตัวจริงเพิ่นอยู่กับหมู่กับคู่ก็เว้าหลายอยู่บ่
ก็เว้าหลายอยู่แต่ว่า
อันนี้ยังเขินอยู่บ่ <laughs>
ยังอายกล้องอยู่เนาะ
ยังบ่ลืมซุมเอื้อยบ่
แบบ เว้าหลายก็มีแต่คนที่สนิทเท่านั้น
เออ แต่ละมื้อนี่ค่ะมีคนมาแบบว่ามาเล่นหรือว่าถ่ายคลิปนี่
ก็ หลายอยู่
อืม เป็นแนวใดแบ่งเวลาถูกอยู่บ่
<laughs> บ่ตื่น บางทีเรายังบ่ตื่นก็มาแล้ว
เออ <laughs> น้องหลาเป็นคนมักนอนดึกหรือว่าจั่งใด
นอนก็
แต่ละมื้อนอนจักโมงแต่ละมื้อ
8-9 โมง
อืม
บางทีก็เล่นเกม
อืม
เล่นเกมผ่อนคลายสมองบ่
พอนอนหลับ
เล่นไปอัน หรือว่าคุยกับผู้บ่าวบ่แม่นเนาะ
เล่นกับหมู่
อืม บ้านก็คือแบบเงียบเหงาเรือนชานบ้านช่องที่ว่าอยู่ใกล้นี่เป็นแบบพี่น้องเบิดบ่
บ่ อยู่พู้นอยู่ไกล อยู่ข้างนอก
คือสมบัติในเรือนในชานนี่มีแต่เรือนหลังนี้หลังเดียวเนาะ บัดไร่นาตะกร้านี่เฮาแบบบ่มีนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดซื้อกินทุกปีเลยบ่
โดย ซื้อ
ตั้งแต่น้อยพุตั้งแต่น้อยจนใหญ่พุ
แต่กี้เคยเฮ็ดนานำลุง
อืม
อ๋อ
แต่ว่าพ่อหย่ากับแม่ก็เฮ็ดบ่ได้
อืม บ่มีคนพาเฮ็ดบ่
พ่อนี่นะ
โดย
พ่อนี่คนบ้านเดียวเดียวนี่บ่
บ่ จำปาสัก
อืม
น้องก็ได้ไปเล่นไปเที่ยวนำเพิ่นอยู่บ่
ก็ว่าสิไปอยู่ คันเลาสิมารับ
อืม แต่ว่ายังติดต่อแบบสื่อสารกันอยู่คือเก่าเนาะ
โดย
พ่อกับแม่ก็เพิ่นแยกทางกันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะก็เข้าใจเพิ่นแต่ว่าความเป็นลูกกับพ่อนี่ก็ตัดกันบ่ขาดเนาะ
อืม
มีแต่ว่าทักหาเพิ่นแล้วก็มีหยังก็ปรึกษาเพิ่นได้คือเก่า หรือว่าเพิ่นส่งเงินให้เราใช้ทุกเดือนคือกันบ่พอกะ
บางทีก็คันเลามีแหน่เลาก็ ส่งมาให้แหน่
อืม
เราก็ต้องคอนำเลยเนาะดน
แต่ก็บ่กล้าขอได้แหละ เลามีเมียแล้ว
ๆเนาะ ยันทางมีเพิ่นเว้า
ย้านแบบว่าเพิ่นติดเวียกติดงาน อีกอย่างก็เพิ่นมีภาระสิบ่ <laughs> เพิ่นมีภาระที่ต้องดูแลแล้วเนาะ
โดย
ก็อาจจะบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามที่ว่าเราเคยได้เนาะ บัดนี้แม่ถามว่าแม่มีสามีอีกครั้งหนึ่งนี่น้องหลาก็คือให้เพิ่นเอาอยู่บ่ บ่ได้ห้ามบ่
บ่ มันเป็นสิทธิ์ของเลา
อืม
ย้านว่าห่วงแม่บ่ให้แม่มี
อืม
<laughs> แต่ว่าตอนนี้หาน้องหลานี่พร้อมแบบว่าจะมีแบบความรักเนาะความรักแล้วก็พร้อมจะสร้างครอบครัวว่าซั่นซะถ้าว่ามีคนที่
โดย
ถูกอกถูกใจเนาะ ก็มีแต่ว่าเข้ามาคุยกันเบิ่งเนาะทุกคน
โดย
ถ้าว่าไปกันได้ก็มีแต่ว่าเว้าเรื่องพู้นแหละในอนาคตพู้นแหละเนาะหากทางน้องเพิ่นนี่ก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบ่มีหยังปิดบัง
โดย
เรือนซานบ้านช่องเป็นจั่งใดเนาะทางน้องก็ได้อธิบายไปแล้ว
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ก็ซื้อกินบางเทื่อก็พอบางเทื่อก็ขาดแม่นบ่
โดย
เพราะว่าไร่นาตะกร้าก็บ่มีคนแบบพาเฮ็ดเนาะถ้าว่าไปเฮ็ดนาเขาก็แม่นบ่
แม่น
พ่อบ่อยู่แล้ว รถไถนี่เด้ซะเฮาก็ยืมของเพิ่นบ่เฮ็ดแต่ละเทื่อที่ไปเฮ็ดนาเพิ่น
แม่น
ยืมเอาเบิดบ่
ยืมเจ้าของนา
โอ
อืม้
เพิ่นให้เฮาเฮ็ดนาแล้วเฮาก็ยืมเอารถเพิ่นเลยเนาะ
เราต้องอันเอาเข้าอันเฮ้อเพิ่นบ่ค่ายืม
โดย
อืม
ก็โอเคเนาะ
โดย
ทางสนุกมีหยังอยากเพิ่มเติมมีบ่อยากถามหยังเกี่ยวกับตัวน้องเพิ่นเนาะ
ก็มีแต่ส่ำนี้แหละเนาะเพราะว่ายังมีทีมงานอยู่หั้นนะ แต่เยอะเพิ่นน้องเพิ่นไปพักผ่อนนั่นแหละ
โดย ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็มีแต่สิได้ขอตัวจบไว้แต่เท่านี้เนาะก็ขอบมุกขอบใจทางน้องที่ว่ามาโอ้มาลมนำเฮาอะไรเนาะ
โดย โดย
โดยมีหยังก็สิมาอัปเดตในคลิปหน้าเด้อน้องหล่ะเด้อ
โดย
โดย
โดยอ่ะสบายด
สีบายดี